สวัสดีครับ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีสามกันยายน ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีนัดใหญ่ โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยเป็นโปรแกรมการแข่งขันแลกเปลี่ยนนะเป็นมวยต่างศึกต่างสาย เอฟ ซี พลาดไม่ได้วันนี้หงแดงจะวิเคราะห์แบบชนเรท เรทราคาต่อรองเนี่ยหงแดงได้จากเพจภานุพงษ์เจริญศรี เพจภานุพงษ์เจริญศรีนะ เอฟ ซี สามารถแวะไปเยี่ยมชมได้มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของมวย เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่มวยไทยเจ็ดสีคู่แรกนะวาวานกเขากมสิบเอ็ดเจอสายรุ้ง เอส พี กันศาสตร์แปะมีนบุรีพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวาวาเนี่ยสิบเจ็ดจากสุรินทร์ขณะที่สายรุ้งสิบเจ็ดจากกระบี่ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่วาวานี่หลักเหลี่ยมไอคิวแข้งขวาดีหมัดขวาดีศอกคมในพอใช้ได้ขณะที่สายรุ้งเนี่ยขวาแข้งขวาหนักแรงศอกคมในเหนียวแน่น วันนี้มวยคู่นี้นะหงแดงชอบไปที่สายรุ้ง เอส พี กันศาสตร์มองว่าสายรุ้งเนี่ยอาวุธดูว่าหนักแรงทุกลูก เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเป็นมวยขาแลกขาลุยนะวันนี้มาเจอกันที่ช่องเจ็ดมวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลทเปิดนะสายรุ้งต่อ สามสอง วันนี้หงแดงแนะนำให้ต่อไปที่สายรุ้ง วันนี้สายรุ้งจะเบียดเฉือนชนะวาวานกเขากมสิบเอ็ดสนุก มาที่คู่สองคู่สองนี่ต่างศึกต่างสายนะอำนาจเดชสิทธินายกโมดเจอซัมป่างาม ปอประมุขร้อยสิบหก อำนาจเดชเนี่ยสิบเก้าจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชขณะที่ซัมป่างามปอประมุขเนี่ย ยี่สิบสามจากบางคล้าฉะเชิงเทรานะ อำนาจเดชนี่เข่าในอาชีพนอกนี่มีแข้งขวาเตะขวาต่อยขวาในถือว่าเป็นจุดแข็ง ขณะที่ซัมป่างามปอประมุขเนี่ย ไฟเตอร์ปูดุดันขาแรกขาลุยเหมือนกันเก๋าเกมกระดูกมวยนี่แข็งโป๊กแข้งขวาหมัดขวา ในใช้ได้ วันนี้มวยคู่นี้นะเลทเปิดอำนาจเดชต่อ สิบเอ็ดแปด โอ้โหวันนี้อำนาจเดชต่อ สิบเอ็ดแปด หงแดงนะวันนี้หงแดงแนะนำให้รองไปที่ซัมป่างาม ซัมป่างามนี่นะเป็นมวยมีนาทีทองเตะขวาต่อยขวาหมัดดีศอกคมที่สำคัญกระดูกมวยนี่แข็งโป๊กวันนี้เบียดบทเบียดบทถ้าอำนาจเดชเดินทะเลอะทะล่าไม่ดูตาม้าตาเรือวันนี้สามารถ โดนหมัดโดนศอกเป๋แกว่งได้ วันนี้นะเลทเปิดอำนาจเดชต่อ สิบเอ็ดแปด ให้รองไปที่ซ้ำป่างามกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่า มาที่รองคู่เอกรองคู่เอกดากี้นกเขากมสิบเอ็ดเจอกับเอ็กตร้าเพชรชมพูร้อยสี่สิบ ดากี้เนี่ยจอมเก๋าจากบุรีรัมย์ปีนี้ยี่สิบห้าขณะที่เอ็กตร้าเนี่ย จอมเก๋าวัยยี่สิบหกจากอุดรธานี มวยคู่นี้เข่าในอาชีพด้วยกันทั้งคู่เป็นมวยขวานอกนี่มีแข้งขวา ในแม่คุณเอ้ยตีเนี่ย จากกรุงเทพยันบุรีรัมย์ ไม่มีใครยอมใครนะมวยคู่นี้วันนี้นะ ดากี้สามฟอร์มล่าสุดไม่มีชนะสองฟอร์มล่าสุดนี่แพ้น็อกมองว่าใช้ร่างกายไปเยอะขณะที่เอ็กตร้าเนี่ย สามฟอร์มล่าสุด สองฟอร์มล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนแต่การแพ้คะแนนถือว่าเป็นการแพ้แบบเบียดมากๆวันนี้มาเจอกันที่ช่องเจ็ดสรีระรูปร่างเนี่ยมองว่าเอ็กตร้าดูใหญ่ดูลอยวันนี้เบียดบทเบียดบทนะเอ็กตร้าจะเบียดเฉือนชนะดากี้นกเขากมสิบเอ็ดเบียดเบียดเลยวันนี้เลทนะเลทเปิดดากี้ต่อห้าสี่วันนี้เน้นรองไปที่เอ็กตร้ามองว่าเอ็กตร้าวันนี้ นอกเนี่ยได้ใหญ่วันนี้เบียดบทเบียดบทดูว่าแรงปะทะดูดีกว่าสภาพร่างกายดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะดากี้นกเขากมสิบเอ็ดเบียดเบียด มาถึงคู่เอกต่างศึกต่างสาย โอ้โหน่าสนใจมากเพชรสมานสอสมานกาเมนเจอกับดีเซลเล็กบิวเจซี เพชรเกียรติเพชร เพชรสมานสอสมานกาเมน เพชรยินดีก็ต้องนี่เลยดีเซลเล็กบิวเจซี วันนี้จะเป็นการกลับมาเยือนช่องเจ็ดอีกครั้งนะในรอบสิบเอ็ดปีของเสี่ยโบ๊ทวันนี้เสี่ยโบ๊ทจะนำดีเซลเล็ก มาชกที่ช่องเจ็ดแล้วจะขึ้นถอดมงคลด้วย มวยคู่นี้นะเพชรสมานนี่ยี่สิบสี่ดีเซลเล็กยี่สิบสี่เพชรสมานนี่ซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องดีเซลเล็กฝีมือครบเครื่องสามฟอร์มล่าสุดสวยมากไม่มีแพ้ เลทเปิดนะเพชรสมาน ต่อสามสองวันนี้หงแดงแนะนำให้รองไปที่ดีเซลเล็กทำไมให้รองไปที่ดีเซลเล็กหงแดงมองว่านะ การเคลื่อนไหวของมวยคู่นี้เพชรสมานเนี่ยนานๆต่อยที มวยเก่งมวยฝีมือดีเนี่ยนานๆต่อยทีขณะที่ดีเซลเล็กเนี่ยเคลื่อนไหวเดือนต่อเดือนเดือนชนเดือน สภาพร่างกายดูดีกว่า ดีเซลเล็กเนี่ยขวาหนักแรงฝีมือครบเครื่องมวยคู่นี้ ต่างกันแค่ทางมวยเท่านั้นเลทเปิดเพชรสมานต่อสามสองหงแดงแนะนำให้รองไปที่ดีเซลเล็กวันนี้สนุกแหละมวยคู่นี้เบียดบทเบียดบทอาวุธทันกันมองว่าดีเซลเล็กได้เคลื่อนไหวบ่อยกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรสมานสอสมานกาเมนสนุก เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งนะชี้ชัดไปที่สายรุ้ง เอส พี คันศาสตร์แปะเมนบุรีมองว่าสายรุ้งเนี่ยอาวุธหนักแรงทุกลูกนะ การยืนระยะดูดีกว่าหัวจิตหัวใจเหี้ยมกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะว่าวานกเขากมสเปดเลดเปิดสายรุ้งต่อ สามสอง ชอบที่สองชี้ชัดไปที่เอ็กตร้าเพชรชมพูวันนี้มองว่าเอ็กตร้าเพชรชมพูเนี่ยใหญ่ลอยกว่า เลดเปิดนะเลดเปิดดากี้ต่อ ห้าสี่ วันนี้ ให้รองไปที่เอ็กตร้าเพชรชมพูนี่คือชอบที่สองส่วนชอบที่สามชี้ชัดไปที่ซ้ำป่างาม วันนี้มองว่าซ้ำป่างามนะกระดูกมวยเบอร์มวยอาวุธมวย ดูดีกว่าทุกเรื่องวันนี้อำนาจเดชเกาะเกี่ยวไม่ได้นะ เกาะเกี่ยวไม่ได้เดินเข้าไปหาเนี่ยระวังเจอบวกหมัดบวกศอกอาวุธของซ้ำป่างามเขาบอกว่าหนักแรงทุกลูก ที่สำคัญเก๋าเกมมากๆชอบสามวันนี้ชอบไปที่ซ้ำป่างาม อำนาจอำนาจเดชนะต่อ สิบเอ็ดแปด ให้รองไปที่ซ้ำป่างาม ส่วนชอบสุดท้ายเบียดคู่ขี้สูสีบีบหัวใจเหลือเกิน คู่เอกเพชรสมานเจอกับนี่เลยดีเซลเล็ก วันนี้เพชรสมานต่อหงแดงให้รองไปที่ดีเซลเล็ก วันนี้มองว่าการยืนระยะของดีเซลเล็กการเคลื่อนไหวของดีเซลเล็กวันนี้เหลื่อมกว่าของเพชรสมานจะเบียดเฉือนชนะเพชรสมานเพชรสมานต่อ สามสอง ให้รองไปที่ดีเซลเล็กนี่คือชอบที่สี่ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน วันนี้นะเวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้โควิด อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอย่าลืมเข้าถูกบังเอาสองข้างวันนี้เวลาหมดขอลาไปก่อนสวัสดีครับ